ซ่าเหรอซ่าเหรอฮะ เฮีย กูดูจัดกูดูจัดกูดูจัด เอ้ยปั๊บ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 รูด แล้วกูแรงจัดไงเฮีย แล้วกูแรงจัดไง แล้วกูรูดไปอีกหนึ่งชุดฮือไม่ได้เล่นเอ้ยอะไรแล้วกูยิงแล้วกูยิง ไม่ skin ฟรีไทยที่เพิ่งเข้ามาพี่ไม่มีสักตัวเลย เฮียมันต้องปาตรงไหนวะ เฮียไม่ได้เล่นนานและสัตว์ลืม ถึงบอกวะ เฮียกูว่าไม่ถึงแน่เลย
I have been for hundreds of years.
ถึงวะ ถึงแน่ มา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  มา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  เฮ้ย เฮ้ย เค
Keep the light in your heart, and you will never be fazed by shadows.
สวยงาม เฮียไม่เดินออกมาสักทีไม่กูพนิษก็ตายแล้วใช่ป่ะเมื่อกี้ไม่ต้องวางแถบสองอันหรอกไอ้เฮียแรงที่ไหนกูพนิษดิพันสี่เฮ้ย หือดีนะขี้สัตว์ วาร์ปแท็บก่อนเลยสองเม็ด
It only blooms in winter.
โหตีนี้มันดุจัดเลยวะ ตีนี้มันเอาดุจัดเลยวะ เฮียหรือดิดเม็ดส้มกูเหลือแต่ชื่อแล้วข้างบนเยอะนะเฮ้ย แต่มันอยู่หลังเลสเรา
I will not let this land be corrupted.
อุ้ยถ้าดึงโดนตายเลยนะ ตายเฮียมีสแต็กเลย
They will pass through here.
กูถ้ามังกรสะบัดห่างโดนแม่งเมื่อกี้นะไส้แม่งไหลไปลากมาได้ไหม
Hundreds of years.
ไอ้ก็เหมาเหมาดิ ไอ้ก็เหมาเหมาเอา
They will pass through here.
และกูให้มึงเหมาเหมาไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูช่วยกูเฮียหนีกันหมดเลยสัตว์ แม่งทิ้งกู
They will never see it.
โอ้ยอย่างนี้ฟาร์มไวจัดอย่างนี้ฟาร์มไวจัดอย่างนี้ฟาร์มไวจัด
Of course.
อัพหนึ่งนะอัพหนึ่งนำมันจะทำให้ตีเบิ้ลแรงนะหรือเปล่าวะ เออใช่ใช่ใช่อัพหนึ่งนำให้ตีเบิ้ลแรง อุ้ยเชี่ยไม่น่าอัพธนูใหญ่ Lindis หน้าออกแท้ธนูเล็ก
There is a flower that only blooms in winter.
เจ็บโอ้ยนาคอสโดนไปเอวเบี้ยวไอ้เหี้ย แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะฮะมาดิสัตว์เฮ้ยหยอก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 เฮ้ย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 เอาดิเอาดิ ตายหนึ่ง ซ่าเหรอมึงซ่าเหรอฮะ เฮีย กูดูจัดกูดูจัดกูดูจัดเล่นแม่งดิกูมา ไอ้หยานฟิก อุ้ย ตายคู่ปะเนี่ย เอ้ยปั๊บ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 รูดเฮียนาคอสโนหนึ่งไอ้ลิดิสโนหนึ่งก็ยังพอได้อยู่นี่หว่าไอ้เจมอะเฮีย นึกว่าเหลือแต่ชื่อซะแล้วไอ้สัตว์ เฮียเล่นดิสผิวจัดกูบอกเลยได้อย่างงี้เล่นดิสผิวจัด อุ้ยอย่างเงี้ย carry ที่แบบว่าฟาร์มไวๆมันก็กลับมาเล่นได้นะแต่ว่ามันก็สู้ late game มันก็สู้ fighter ไม่ได้อยู่ดี แต่ว่าถ้าเงินมันฉีกเยอะมันก็อาจจะแบบว่าผิวจัดไง เฮ้ยไม่อยาก punish สวย บุกเลสเลสเกิดเลสเกิดนะคอเลสเกิดเอ้ยเอาไปยังอะ เอาไปยังวะ โอ้เอาไปแล้ว เฮ้ยเฮียเข้าเลสกูปะเนี่ย โอ้โหเข้าเลสกูด้วย เออกูรู้ร่างสามกูทำอะไรได้อะน้อง
For hundreds of years.
ได้ป้อมบนโอเคสวย เฮ้ยมันจะป้อมล่างแล้ววะน้อง เอ้านาคอนไม่ได้เอาเลสกูเหรอมันดักกูปะเนี่ยนั่นไงมันดักหนูมันดักหนูกูว่าละเด็กขี้อ่ะกูไม่เอา เฮ้ยมึงไม่กันล้างกันเหรอกูมาแล้วกูมาแล้วกูมาอีเด็กขี้อ่ะนาคอส ติดเลย เฮ้ยหน้าจอล็อก ไอ้ทุกคนมาเกียร์บักเจมไปเห็นคนในไอ้นี่ไอ้คนในไอ้กลุ่มเขาบอกมามันมันจะมีแบบบั๊กเมื่อกี้เห็นปะหน้าจอมันจะล็อกอัตโนมัติ ใครเล่นได้ตรงกลางไฟ แอทแทก ใส่ก่อนเลยหนึ่ง ป้อมกลางคืนนะป้อมกลางคืน สองป้อมเลย
Destroyed a tower.
ใครไม่เอากูเอา
Your team has destroyed a tower.
พอพอเฮ้ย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 ยังอีกเหรอ
ฉันจะยิงลูกศรถอย
พอเถอะเพื่อน เลือดของฉันเหลือน้อยกูก็เหลือน้อย
And you will never be fazed by shadows.
แล้วกูเวทหมดป่าไงเฮียเด็กเวน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โหฟาร์มไวจัดเฮีย Lindis แม่งสนุกจัดเลยวะ
I will not let this land be corrupted.
ตายปะ
An enemy has been
ใครเอาเลสเอาไอ้นี่กูไปหมดเลยวะ ชินาคอสเหรอ ชินาคอสเอาบูกูไปเฮ้ยดักบูมาหน่อย ไปบูมาหน่อยน้อง ตายห่าหมดปะเนี่ยพวกเราอะ
There is a flower that only blooms in winter.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อีกเม็ดนึงตายซะ แล้วมึงจะไปไหนเฮียนะขอไอ้สัตว์ ไปไหนหรอวะไอ้เด็กเฮียไม่คีบมึงหรอก กูเอาหมดป่าด้วยมึงกล้าเวทเลสเวทบูกูเหรอเด็กเฮีย
Of course.
เฮ้ยเฮียคิวเอ้ยหยุดหน่อยเทลติ ไม่มีโอ้ยตายหาหมดทั้งนี้ นั่นไงกูว่าแล้ว มึงทำเฮียอะไรของมึงไอ้เด็กเวรกูแรงนะ ไม่มีใครหยุดมันได้นะเมื่อกี้ อ่า skill Lindis ก็จะรีต่อเมื่อครบสาม stack หรือว่าฆ่า creep ได้หรือฆ่าคนได้นะมันจะเพิ่มเขาเรียกอะไรจะเพิ่ม stack ให้หนึ่งอัน เฮ้ยเอาไอ้นี่ได้นะเว้ยเพื่อน ไอ้ยีน่ามึงดักใครอะน้องโอ้ยเฮียเราเอา buff ใหญ่สักหน่อยนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ทุก stack ไอ้ทุกครบไอ้ stack หนึ่งอันน่ะจะลดไอ้นี่หนึ่งวิด้วยนะลด ulti หนึ่งวิ
ฝากดูแลป้อมด้วย
เฮ้ยลูดทีเดียวหายไอ้สัตว์ไม่ต้องเอาบูอะเชี่ยวเวทบูเหรอไอ้ขี้อะ ใช่มันแรงอยู่เนี่ยมันทำเป็นเล่นไป Lindis ดุดุดันจัด เล่นสายแรงนะเอาแบบรูดทีเดียวไส้ติ่งหลุดเลยละกัน ขออนุญาตปาแท็บนะ ขออนุญาตปาแท็บนะ แท็บ Lindis ใช้เป็นประโยชน์นะทุกคนเฮ้ยอย่าลากออกเทล ลากมาลากมาฝั่งนี้
In your heart, and you will never be fazed by shadows.
กูอยากเข้าไปยิงในพุ่มชิบหายเลย ปล่อยเลยเล่นล่างเลยสองบัฟเราดุเราดุมากเล่นล่างทุกคนลุย ปล่อยมันไปเฮียมันอยากดันน่ะเฮ้ยจะต้องมีคนไปกันนะว่า
Team has destroyed a tower.
อันนี้เลี้ยงขีบไว้หน้าบ้านก่อนลุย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 
An ally has been defeated.
ตายหนึ่ง สวย
An enemy has been defeated.
โอเคสแต็กแป๊บ เล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อไม่มีถอยไม่มีถอย นาคอเข้ามากลัวตายเลย มึงเจ็บปะล่ะอุ้ยห้าหกสิบเปอร์เมื่อกี้ดุ้งยุ่งอุ้ยตัวอะไรอะ ป้อมกลางป้อมกลางป้อมกลาง เราถมหนักเราถมหนักเราดูโอ้โหเงินกูนำสามพัน
Your tower has been destroyed. Onslaught. An enemy has been defeated.
กูแรงกูแรงกูแรง
An ally has been
เฮ้ยไม่ตายเหรอนาคอสเอาตายนี่หว่าเฮ้ยไม่ตายเฮียกูนึกว่าตายเลยปล่อยโอ้ยเฮียเจมึงทำเฮียอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยเล่นแม่งวิ
ศัตรูยังไม่เกิด มานาเหลือน้อยแล้ว
แล้วกูแรงจัดไงเฮีย เฮียนาคอสเฮ้ยนาคอส แล้วกูแรงจัดไง กูให้คนละลูดพอไอ้สัตว์นี่เฮียแม่งเก่งเนี่ยทำเล่นไป
ยังไม่พร้อม
อ่าแล้วกูได้ดาบสองร้อยอยากลองของปะล่ะ ท่านแน่อุ้ยเฮียแรงอยู่หนึ่งกันเนี่ย เอาแม่งดิ หลบก่อนหนึ่งดอกเฮ้ยไม่การกูเอ็นนะ อ่าไม่การโอเค แล้วกูหลุดไปอีกหนึ่งชุดฮือไม่ได้เล่นเอ้ยอะไรแล้วกูยิงแล้วกูยิง เฮ้ยเอาแม่งดิ แล้วกูหลุดไม่ถึงอึ๊บอึ๊บอึ๊บอะ อะ อะ เออ เออกูแตกเฮียกดโอไม่ได้ เอ เอ้ยเอาดีหนึ่ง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 สองหนึ่งว่ะ เฮ้ยเอาดีกูเอ็นนะเอาดีเอาดี ตายกูเทวตาย เอาดีช็อตเชิงช็อตเชิงยังไงช็อตนี้ช็อตเชิงไม่เอาดีกว่าเทวกับอาร์ติกา
Dark Slayer ออกมาแล้ว
มาดิเฮ้ยเอาดิตรงกลางอะใส่ใส่ อย่าไปกลัวดิน้องโอ้โหคนอะไรวะ ตายหนึ่งสวยสวย ประเด็นของ Lindis คือถ้าไม่ใช่แบบว่าสู้ในป่า ตายป่าปะโอ้ชุดเดียวหาย คือมันมันเป็นตัวที่ต้องใช้ stack ไงเฮ้ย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 กดโอฟก่อนเลยกูไม่สนใจ ขยันเหรอ แล้วกูลูดไงแล้วกูยิงแล้วกูยิงอ่ะเฮีย Lindis มันก็ ก็ Lindis เม็ดส้มก็ยังโหดอยู่อ่ะเฮีย ทำไมช็อตโง่ที่ไปยืนไอ้ที่ไปยืนตีเขาในป้อมนะเฮียแตก นาคอสเล่นสายแรงป่ะหรือขวานวะมันโดนกูลูดทีเดียวเกือบแตก อ๋อเล่นสายแรง